สี่สิบก็มาสี่ร้อยก็มีโอ้โหรัวๆกันไปเลยคูณสิบสามเอาสิบมาคิวมาโอ้โหสามมันหกสามมันหกคูณสิบหกโอ้โหหกสองศูนย์
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมกิเลนครับผมจัดทุนไปเลยครับผมโอ้โหหนึ่งสามเก้าผมวันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละสิบนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหเอาละตอนนี้ไปดูกันก่อนเลยฮะกิเลนของเราจะพยองเดชหรือเปล่าครับผมตอนนี้จัดไปครับผมโอ้โหว้าวแล้วครับไปดูกันต่อเลยฟรีมาหนึ่งก่อนเลยฮะอือหือเอาแล้วครับผมฟรีมาหนึ่งครับผมฟรีมาหนึ่งฮะโอ้โห ไปครับรัวๆกันไปโอ้โหคิงมากุ้งมาแล้วครับสิบหกจุดศูนย์ศูนย์เอาผักมากิเลนก็มีโหยี่สิบหกจุดศูนย์ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ก็มาโอ้โหเอาแล้วครับผมวายมาหนึ่งคิงมาโอ้คิวมาไปดิครับโอ้โหโถมาอีกจัดไปแปดหนึ่งศูนย์กิเลนมาสี่หัวคิวก็มาเอาแล้วครับผมโอ้โหรัวจะจัดสิบมากิเลนมา สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ โอ้โห ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ เอาแล้วครับผมมารัวไม่หยุดเลยครับผมจัดกันไปฮะคิวมาไปกันครับต่อกันไปยาวๆเลยฮะตอนนี้กิเลนของเราจะพยองเด็ดกันหรือเปล่าครับผมโอ้โหเอาแล้วนะตอนนี้ไปดูนะสามร้อยหกโอ้โหสามเก้าสี่ร้อยไปแล้วครับผมโอ้โห จัดมาอย่างนี้ทะลุห้าร้อยหมดห้าร้อยไปแล้วครับผมโอ้โหเอาละฮะ ตอนนี้ครับผมห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกร้อยไปแล้วหกร้อยไปแล้วครับผมโอ้โหไปฮะรัวกันมายาวๆแล้วครับผมโอ้โห เจ็ดร้อยแปดร้อยไปแล้วเก้าร้อยไปดิฮะพัน ยี่สิบเก้าครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้จัดต่อกันเลยครับผมโอ้โห ต้องขยับกันหน่อยแล้วฮะอือหือมาขนาดนี้ต้องจัดกันหน่อยแล้วโอ้โหตาละร้อยกันไปเลยครับผมใจถึงครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูต่อครับผมอือหือเอาแล้วฮะไปดูต่อครับเจมาหรือเปล่าเจมาหรือเปล่าฮะโอ้โหเจไม่มาครับผมเจไม่มาฮะอือหือคิงมาหรือเปล่าฟรีมาหนึ่งก่อนเลยฮะฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามโอ้โห เอาละครับผมโอ้โห จัดมาครับผมเอาละครับผมจัดมาอย่างนี้ผักมาก่อนเลยโอ้โหผักมาครับผมจัดไปครับผมจัดไปฟรีตัวสี่มาแล้วครับผมโอ้โหร้อยจุดศูนย์ศูนย์ไปดิครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูต่อเลยครับโอ้โห บวมดีครับบวมแล้วฮะโอ้โหจัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โห บวกหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งครับผมจัดไปดิฮะฟรีเจ็ดครับผมเอาแล้วฮะฟรีเจ็ดโอ้โห ไปต่อกันเลยฮะยาวๆครับผมยาวๆกิเลนมาคิงมา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่ไปก่อน ยี่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่ฟรีเหลืออีกห้าโอ้โหสิบมาเจมาเอาแล้วครับผม ร้อยจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่ไปฮะคูณเจ็ดครับผมอือเอาละฮะกุ้งมาอีกโอ้โหสี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ครับผมโอ้โหคูณสิบไปดิครับสี่สิบก็มาสี่ร้อยก็มีโอ้โหรัวๆกันไปเลยคูณสิบสามเอาสิบมาคิวมาโอ้โหสามพันหก สามพันหกคูณสิบหกโอ้โหหกสองศูนย์ หกสองโอ้โหเก้าพันเก้าอีกโอ้โหรัวๆครับคูณสิบเก้าไปเลยโอ้โหเอาร้อยยี่ก็มา สองพัน กว่าก็มีโอ้โหเอาละตอนนี้จัดมาแบบรัวไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย ก็มาโอ้โห หัวจะปวดครับผมโอ้โห หายใจหายคอไม่ทันกันเลยนะตอนนี้จัดกันไปสามเจ็ดไปแล้วสามแปด สามเก้า สี่พันโอ้โหจัดมา หมื่นแปดพัน โอ้โห เอาละครับตอนนี้ แหม เอาละคูณยี่สิบห้าไปก่อนโอ้โหฟรีบวกมาอีกหนึ่งเป็นหกครับผมเอาละฮะตอนนี้ไปฮะรัวๆกันไปเลยรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โห คูณยี่สิบห้าฟรีเหลืออีกสี่ครับผมจัดไปฮะ กิเลนมาสองหัวสิบมาคิงมาเอมาโอ้โหห้าพันสามอีกแล้วจัดไปฮะตึงจะจัดคูณยี่สิบแปดไปครับผมโอ้โหสองหมื่นสี่ไปแล้วฮะตอนนี้โอ้โห ไปฮะไปกันยาวๆรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่พันไปแล้วฮะสี่พัน สี่พันสี่ สี่พันห้า สี่พันหก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าโอ้โหห้าพันครับผมห้าพันสามห้าพันสามจัดมาอย่างนี้ฟรีเหลืออีกสองครับผมโอ้โหรัวๆไปเลยฮะไปฮะไปต่อไม่รอกันแล้วนะไปแล้วครับผมโอ้โหนะคูณยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดอือหือเอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหจัดไปฮะหมื่นโอ้โหสองหมื่นสามโอ้โห เอาแล้วอย่างนี้ต้องต่อขยับกันให้หนักกันไปเลยครับผมโอ้โหกระแทกกันจัดหนักๆไปเลยตาละสองร้อยกันไปเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วนี่สองหมื่นสามไปแล้วฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งครับผมฟรีมาสองนะฮะอือหือเอาแล้วครับผมกิเลนมาสิบมาร้อยยี่จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนโอ้โหเอมาคิงมาห้าพันหนึ่งครับผมโอ้โหจัดมาแต่ละดอกแต่ละไม้นี่โอ้โห หนักๆทั้งนั้นโอ้โหแล้วครับผมห้าพันสองครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะสูสองหมื่นแปดไปแล้วครับผมอือหือ ไปดิฮะรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหสำหรับวันนี้นะฮะแหม จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะผมบวกมานะฮะสองหมื่นแปดครับผมสองหมื่นแปดนะฮะโอ้โห ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ